นะครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนช่างหินครับ มื้อนี้พาลูกพาเต้ามาใส่ปุ๋ยครับ หลังจากเฮา บ่แม่นปุ๋ยหรอกครับ สารปรับปรุงดิน หลังจากที่เฮาตัดผลผลิตไปแล้ว มา เอ้ ผู้ยกได้ ด้วยผู้ทรงพลังครับ นักมวยบ้านประมง
ก็ได้
จัดไป นี่พอนะ โอเค ครับผม ไปหว่านกันครับ เผื่องบหน่อยครับมื้อนี้ ใส่ต้นละโล 6 ขีดนะครับ หว่านไปให้ทั่ว บ่ต้องเน้นนำเหง้าครับ เน้นให้ทั่วพื้นที่ครับ ปรับปรุงดิน ให้ดินฟื้นฟูครับ เขาเรียกว่าฟื้นฟูดิน งบหน่อยครับ เลยได้ใส่หน่อย ถ้างบหลายใส่หลายกว่านี้พี่ดอก ไม่หว่านกันสูงปานนั้น
มะพร้าวหน่วยใหญ่เนาะ
ปรับปรุงหยัง ปรับปรุงมะพร้าว มันปรับปรุงดินได้ยังไง
ใส่จังซี่แหละครับ ปรับปรุงดิน บ่ได้เจาะจงเหง้าครับ มันทั่ว
โอ้ย หว่านข้าวเสียเบิด
แบบโรยๆ ให้ทั่ว เปิดน้ำใส่บัดนี้ เปลี่ยนเอาเมื่อวานอยู่ลูก ให้มันตอนมันแล้ว นี่ละบอก นี่ว่านจากนี่ไป ไปหาต้น เบิดแล้วแม่นบอกยัง
หว่านแบบคือ โอ้ หว่านไปสิมีหน้าที่หว่านน่ะ
เต็ม
ที่ไหนว่าสอบอีกวะ
บ่มีนะ
เอ้ย หว่านตัวผมนี่นะ มาบ่ได้ บ่มาหมกม่วงอะ นี่ ไปบ่ได้
ไปแล้ว ฮอดโทรศัพท์กูพุ้น แม่งดิ
มาถ่ายไกลๆ ถ่ายไกลๆ ชุบ เอาลง เอาลงข้างล่าง
เออ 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 เต็มตีนกู เอามา โอเค ไอ้
บ่พี่
เออ มันเฮ็ดหยัง อู้อีกแล้วบ่
โอเค กินหว่านไปเลย หว่านไปมันสอดคุณละมองเขาเปิดน้ำคุณ เดี๋ยวพ่อจะไปกินน้ำให้ครับ มันมีหลายโหลด มันได้ 8 กรัม นี่เหลือเวียกอยู่นี่อันหนึ่งนี่หว่า งัดภูเขาตัวนี้ ห่องกากากอยู่ เอาเกณฑ์มาที่เอาอีกลูกวะ
น่าสมเพช ไม่มีใครสนใจ เทเอา ลงมาสุดท้าย ไป
เฮ้ย ผมว่าอันนี้อยู่ กูสิบ่หว่านหรือบ่
ข่อยหว่านแล้ว
มันบ่มี
มันเฮ้ย หาไม่มี ไอ้แม่มองนี่
มันสิบ่พอได้ เหลือสอบเดียวก่อนเด้
สอบเดียว
นี่ เข้าเลยลูกเนี่ย 10 นาทีเลย
ห้า หก